แม่น
โอ้เจ้าหดผักติว่าหั่น
แม่นหดผัก
เมื่อวานนี่ข่อยมาข่อยเห็นแต่น้าปองไหมน้าจอยข่อยเห็นแต่น้าปองแฟนเจ้าน้าปองว่าได้ถามน้าปองน้าปองน้าจอยเพิ่นถือเลขบ่ บ่ได้ซื้อแต่ว่าเพิ่นบอกถืออยู่ซั่นบอก70กับหยังก็
กับ90
ห้องบ่ได้ซื้ออัน
บ่ซื้อบาทเลย
เป็นหยังคือบ่ได้ซื้อเหตุผล
อันหมากัดลูกเลยไปซื้อเลขเลย
ไปเฮ็ดจังไดหมาคือกัดลูก
ไปย่างไปน้ำหนทางอยู่หน้านี่แหละหมามันแลนมากัดเลยแม่
หมาหน้านี่บ่หน้าใกล้ๆกันนี่บ่
แม่น
เขาเจ้าเสียค่าเสียหายให้บ่
ตัวไหนบ่แม่นโตใส่กับคอปาก
เออแม่นตัวใส่ตะกอปาก้
โอ ยแต่ย่านนี่น่ะนะหมาตัวบักใหญ่
หมาพันธุ์บางเกี่ยวนั่น
จ้ะ
ป้ามันบ่โตเพียงแอวนี่ติ
มันกัด เออ
มันแลนมาสวบดากอันน้องคาดเลยแล้ว
แม่
ได้ไปฉีดวัคซีนบ่
ไปสีดต้องว่าซีเทื่อพุ่น
แหม
ปกติคือเห็นเขาเจ้าใส่ตะกร้อปากมันอยู่
มันอันนี้มันบ่ใส่
เอ้า
มันแลนมาเลย ย่ามนี่ล่ะหอดเวลาย่ามนี่ล่ะ
ช่วงบ่ายนี่บ่มันกัด
แม่น
หน้าร้อนหมามันสิกัดได้มันหงุดหงิด
บัดนี้ หมาตัวนี้งุดหงิดบ่งุดหงิดมันก็กัดคน
หมามันตั้งหายอยู่แล้วหมาตัวนี้ คนผ่านไปบ่ได้มันทั้งเห่าและทั้งไหลอย่างเดียวมันบ่ย้าน
อันมื้อนี้นี่มื้อนี้มา ก็สิว่าสิมาถามแล้วได้ยินว่าลูกเจ้าจับลอตเตอรี่ให้ก็ถือติงวดว่าหั่น
แม่น
เขาจับให้ตัวใด
ก็จำให้70ไหม
เลข3ตัวตัวใดนะแก
อัน
อย่าบอกเด้อว่า970
บ่มันเป็น770มันเฉียดกันหน่อยๆนึงเนาะบ่ซั่นเป็นเก้านี่ติโอ้สิถือรางวัลที่หนึ่งเลยเดี๋ยว
โอ้ บ่มันเป็น907ได้รางวัลที่1โอ้เขาจับให้ 770จับอยู่นานนี่บ่
แม่น ดูฐานะ ธ.ก.ส.
แล้วงวดนี้ก็จับอยู่มันบ่
แม่นงวดนี้ก็จับ
อันคนที่โดนหมากัดนี่บ่ลูกเจ้าจับลอตเตอรี่ให้
แม่นค่ะ
เอามันคือดีแท้ อันจุดที่สองกับอัน FC มันฝากเงินมา FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้ค่ากับเขาวน้าจอย200นะคะ เพิ่นก็คิดฮอดน้าจอยคือเก่า นะคะฝากมาให้ก็ถึงมือแล้วเด้อค่ะเพิ่นฝากมาให้หลายคนอยู่ก็คอยเวลาไปถ่ายคลิปก็จังจะให้นะคะก็มีลุงอึงมี น้าจอย
หน้ากลาง
นาการ กับผู้ใดอีกแน่นอนที่ญาติจดไว้อยู่เฮียนนะคะเดี๋ยวจะไปให้ตามรายชื่อนะคะแต่ว่าได้ยินน้าจอยว่าลูกเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แล้ว แล้วงวดนี้น้าจอยฝันอยู่บ่ค่ะ งวดว่าหันฝันได้90กับ70มันบ่
แม่นงวดนี้ฝันได้10ฝันได้17ตัวเดียวนี่ค่ะ
17ฝันว่าจังใดเว้า FC ฟังนำนะ
ฝันว่าได้ไปกินข้าวเฮียนผู้ใดบ่รู้แต่ว่ามันเป็นบ้านเลขที่17
ในฝันบ่
แม่น
เอา
ฝันว่าไปกินข้าวแล้วเขาเจ้าห่อเนื้อให้แม่
เจ้าคือฝันดีแท้
ห่อเนื้อให้ซ้ำนี่มันซ้ำนี่
เอาบ่ในฝัน
เอาเนื้องัวอยู่
ไปกินข้าวพร้อมห่อเนื้อให้พร้อม
แม่น
บ้านเลขที่ในฝันเป็นบ้านเลขที่17บ่
แม่นค่ะ
มันบ่มีเลข3ตัวติเฮียนหลังนั้น
บ่มันนั่นติดป้ายไว้มีแต่อัน171ไหม
มี17แค่เลข2ตัว
แม่น
อันมันบ่มีคำว่าหมู่นำติดต่อท้ายไปหั่น
บ่เห็นแต่เลข17ตัวเดียวเลย
17 บ้าน
ฝันแต่เลขออกใหม่เหรอจ้ะ
บ่ค่ะฝันเมื่อคืนนี่นะ
ของฝันเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ ฝันล่าสุด
เลขบ้าน17ที่เอาที่พระที่ไปกินเขาแล้วก็ได้เนื้อมันบ่
แม่นค่ะ
แล้วอันลูกไส้นะจอยคนที่โดนหมากัดอันจับเลขให้ตัวใดงวดนี่
มันว่ามันมัก3773มันก็ไปดึงเอาเลยแหม
บ่
งวดบางหันมันก็ไปดึงเอามาเลย7770
770
บัดนี้ก็เลยมาซื้ออันเพิ่นเลยมาซื้อเลขใต้ดินมันเลยถูก
ผู้ใดซื้อยา
น่าซื้อ
ยาซื้อแต่ว่าน้าจอยบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ว่าเหตุผลว่าหมากัดลูกเลยบ่อยากซื้อ
แม่นเลยบ่อยากซื้อ
เอาวันนี้เขาจับให้73หรือ37ก่อน
มันจับให้37บ่อยู่ในกระเป๋ายา
ลอตเตอรี่น้ำยาบ่
แม่น
เจ้าจำได้บ่เลขตัวหน้าตัวใด
จำบ่ได้จำได้แต่มันว่ามันมัก37มันก็ไปดึงเอา37เลย
เลขสามตัวเลขหลักร้อยจำบ่ได้
บ่จำบ่ได้ค่ะ
ข้อยอยากเห็นลอตเตอรี่ตรงนี้เนาะอยู่น้ำยามันบ่ค่ะ
แม่ค่ะ
เจ้าจำได้แต่37โอ้ยแนวเจ้าบ่มักเลขเนาะ
บ่มัก
ลูกชายจับลอตเตอรี่
ถ้ามันถือหมากัดมันอันเอาเลขคนดีดี
เอาโชคให้ จับสลาก มันคือลงท้าย7คือกันแต่กับของเจ้า
ก็รู้อันลูกไส้อันหัวจะจับเอามาวังเสาๆนี้นี่
จับมือนี่
แม่น
ตอนเช้ามื้อเจ้าไปธ.ก.ส.บ่
แม่นไปเท่ากับสอ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่งไปจับอยู่หน้าธ.ก.ส.บ่
แม่นค่ะงวดอันที่ผ่านมาเพิ่นก็ไปจับน้ำอันแม่ใหญ่อันอ้วนๆนี่นะเท่ากับสอคือเก่ามันบ่ไปเจ้าอื่นมันสิมาแต่เจ้าเดียว
แม่ผ้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่หน้าธ.ก.ส.
แม่นอยู่
คนอ้วนๆเพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ
แม่น
ก็เป็น FC นี่ล่ะค่ะ วันนี้เพิ่นก็จับให้แล้ว จับให้น้าจอยจับหลักร้อยบ่ได้บ่ค่ะ
บ่ค่ะจำบ่ได้
ฮู้แต่ว่าตัวท้าย37
แม่น
แต่ว่าบ้านเลขที่น้าจอยฝันว่าได้ไปกินข้าวแล้วก็เจ้าก็ห่อเนื้อให้บ้านเลขที่17 ในความฝันบ่มีหมู่เลยว่าหมู่ใด
ค่ะ ค่ะบ่มีหมู่เลย
เป็นเลขแค่สองตัว
ค่ะ
มันเลขบ้านเพิ่นติดอยู่หน้าบ้านบ่ค่ะ
แม่นติดอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
เวลานุ่นทิยามาตามบางครั้งมันก็บ่เข้าเวลาบ่มาตามเพิ่นก็ร้อยถูกนะคะ ได้ยินแฟนเพิ่นว่าน้าจอยฝันได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อหมากัดลูกเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่อยากซื้อเลขนะคะ แต่ว่างวดนี้ลูก หลังจากหมากัดแล้วเพิ่นก็จับให้770นะคะเลขก็ออก07นะคะงวดนี้เพิ่นจับให้37น้าจอยว่าจำได้แต่ว่าตัวท้าย37น้าจอยฝันเกี่ยวบ้านเลขที่17นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใกล้ๆมือห้าเจ้าฟันสามตัวแดงครึ่งๆข่อยมาขอตามโค้งสุดท้ายนะเด้อ
อะไรอยู่
กัดสิมาย่ามส่วงซ้ำนี่มันบ่น่าจอยจังว่าง
งวดเบิ่งหันเนาะบอกอัน งวดอันออกมันออกอัน37เนาะ บอกเขาเจ้าว่า อันพอได้เลขว่า อันใหญ่ พอได้เลข703 บอกว่ายังอื้อ
อืม บ่
ไปปุ๊บอยู่หน้าบ้านพญาดำก็มาถาม
จ้า
ก็เลยว่าได้703เด้ออันว่าเจ้าไปตัดเลนเอาเลย งวดนี้มาออกน้ำหลังอีก70อีก
มาออก70
ยังวะ
บัดงวดว่าหันฝันยังไงคือได้70กับ90
ฝันว่าอันมีผู้ชายอันยางมาหน้าบ้าน เอามาให้เลย เอาเป็นเลขมาให้เลย
โอ้ยข่อยไปยามใดก็บ่เห็นเจ้าแหมข่อยว่าสิไปถามอยู่บ่เห็นก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์งวดว่าหันน่ะ
บ่เห็นว่าบ่ให้อันถือแล้ว
คันมันไปก็เลยถือเนาะแม่กงว่าอยู่เฮียนมาพี่ออกมาหาอยู่พี่แม่กงว่าอยู่เฮียน ไปก็บ่เห็นก็เลยบ่ได้ถาม แต่ว่าลูกเจ้านี่คันจับลอตเตอรี่นี่จับครั้งเดียวแล้วเลยแมันบ่
จับข้างเดียวแล้วไปเลย
สิบ่จับพร่ำเพรื่อ
สิบ่จับพำเพื่อไปไสกะซ้ำคนมาขายลอตเตอรี่ให้เงินกะซ้ำก็บ่จับก็คือเอา
แสดงว่าดวงถือกันกับอันแม่ผ้า
แม่น
คนขายลอตเตอรี่อยู่หัน3-4คนเพิ่นสิจับแค่คนเดียว
แม่นค่ะ
เพิ่นสิเลือกเจ้า
แม่น เพิ่นสิเรียกเจ้าผู้เดียวเลย เอาแต่ไม่อ้วนๆผู้เดียวเลย
เดี๋ยวคันมาโค้งสุดท้ายจังสิขออันถามมาเลขสามตัวลอตเตอรี่ของลูกชายเพิ่นหลักร้อยตัวใดนะคะเพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่อยู่น้ำยามันบ่ค่ะ
ค่ะ
เพราะเพิ่นจับให้ยาเพิ่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าแม่จอยบ่มักน้าจอยบ่มักซื้อเลขเด้อค่ะ สรุปว่าในคลิปนี้มีส่ำนี้นะคะน้าจอยเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่17นะคะ กินเสร็จแล้วก็เจ้าก็ห่อเนื้อให้เพิ่นนำนะคะบ้านเลขที่17บ่มีหมู่นะคะ เพิ่นว่ามีเลขแค่สองตัวงวดที่ผ่านมาลูกชายเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้นะคะ เป็น770งวดนี้จับให้อีกแล้วนะจอยว่าจำได้แต่ว่าตัวท้าย37นะคะเพราะว่าหมากัดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้โชคนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับน้าจอยนะคะ
บ่แม่นหยังหรอกนะว่าลี่หมากัดมันแต่ละเที่ยนี่
มันช่วยเตะ
มันถึกสามงวดต่อกันเลยดิ
คันหมากัดลูกเจ้า
แม่นหมากัดข่อยก็ซ้ำข่อยก็ถือเด็กสี่หางวดซ้อน
ว่า
หลายๆเลย
เอาให้เขาจะหางวดได้เด้อสนะ